ใครกำลังเป็นแบบนี้บ้างคะ อยากเรียนภาษาอังกฤษ แต่ก็มัวหยิบคอร์สนั้นคอร์สนี้ syllabus คอร์สนั้นคอร์สนี้มาเทียบกัน แล้วก็ดูว่าแบบเออคอร์สไหนมันจะดีกว่ากัน ตอบโจทย์กับเรามากกว่ากัน ใครกำลังเป็นแบบนี้บ้างคะ รู้ไหมคะว่าทำไมคุณถึงเป็นคนแบบนี้ การที่คุณมานั่งเปรียบเทียบอะไรแบบนี้เนี่ยค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณลงเอยด้วยการที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกอะไรดี ถ้าคุณอยู่ในสภาพนี้เนี่ยค่ะ บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังเปรียบเทียบอะค่ะ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง ถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าคุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณจะนั่งเปรียบเทียบทำไม จริงไหมเพราะว่าเวลาที่ถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยคือ คุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคุณน่ะต้องการอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังอยากจะได้ความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษยกตัวอย่างนะคะ การนั่งเปรียบเทียบคอร์ส syllabus หรือการนั่งเปรียบเทียบว่าอันนี้จะดีกว่าอันนี้ยังไง มันจะไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะการที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะได้ความมั่นใจหรือไม่ได้ คือคุณต้องเอาตัวเองเข้าไปทดลอง เอาตัวเองเข้าไปชิมว่ามันจะได้ไหม ซึ่งหน้าตาการได้ความมั่นใจอะคุณเซฟจะบอกนิดนึงว่าคนส่วนใหญ่มักจะมีมุมมองที่บิดเบือนจากความจริงในเรื่องของความมั่นใจว่า อุ๊ย ฉันจะต้องแบบเรียนปุ๊บมั่นใจปั๊บเลย หน้าตาความมั่นใจอะค่ะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ หน้าตาความมั่นใจคือ คุณจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เล็กๆเล็กๆเล็กๆมันไม่ได้แบบวู้มั่นใจว้าวเดี๋ยวนั้นเลยไม่ค่ะ คุณจะเห็นแสงสว่างเล็กๆว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้สำหรับฉันเซฟจะให้พวกคุณได้ดูนะคะว่าหน้าตาการได้รับความมั่นใจ กล้าที่จะพูดเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงไปรับชมกันค่ะ
Save understand for me speak. <laughs>
Okay, yeah, I understand you speaking.
You make me I am learning again. You make for me and confident.
เป็นยังไงบ้างคะจากคลิปที่คุณได้รับชมไป คุณเห็นไหมคะว่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ของความมั่นใจ ดังนั้นการที่คุณนะคะจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองเข้าไปลอง แล้วไปดูค่ะว่ามีแสงสว่างปลายอุโมงค์เล็กๆไหมที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เล็ก ๆ แบบนั้นนะคะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณกำลังเลือกหรือตัดสินใจอยู่ เป็นไปได้สำหรับคุณนะคะ แต่ถ้าไม่เลยแม้แต่น้อย คุณกำลังใช้หัวคิดตรรกะ วิเคราะห์อย่างแน่นหนา นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการแล้วค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ